สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็มาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่านะคะ เป็นคลิปฮานอยรวมและฮานอยแยกนะคะของเจ็ดสำนักเด้อจ้าเนาะ มื้อนี้ของแม่ลิ้วจะบ่ได้เด้อจ้าเนาะเพราะว่าแม่บ่สบายค่ะ ความดันขึ้นเบาหวานขึ้นนะคะ หมอให้พักผ่อนเนาะบ่ให้สิเครียดบ่ให้ซีเรียสเพิ่นก็เลยขอหยุดก่อนเนาะแม่เพ็ญก็ ขอให้แม่หายเร็วๆจ้าเนาะแม่เพิ่นก็อายุหลายแล้วแล้วก็เป็นคนพิการทางสายตาเนาะแล้วก็มีความดันมีเบาหวานมีทุกโรคนั่นล่ะเนาะตามประสาคนเฒ่าคนแก่เนาะแต่ว่าก็ขอให้เพิ่นแข็งแรงเนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะเป็นกำลังใจให้แม่ริ้วนำกันนะจ๊ะ เอฟ ซี แต่ว่าที่มาแทนเจ็ดสำนักก็คือของอาจารย์ไสวเนาะเพิ่นว่า ตอนแรกเพิ่นจะไปงานอ่าเล่นดนตรีอยู่ที่อหย่างก็จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ งานลอยกระทงค่ะ ก็ขอให้อาจารย์ อ่า สนุกกับงานเนาะกับ ทีมงานทุกคนเด้อเนาะอ่าแม่เพ็ญก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้แนวทางมานะคะ วันนี้ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขมื้อนี้เฮาก็มาทวนคืนค่ะ มาเบิ่งว่าเมื่อวานนี้ สำนักใดที่จะทำผลงานออกมาได้ดีนะคะ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าผลงาน เออผลฮานอยนะคะ เอฟ ซี ผลฮานอยก่อนเนาะ ฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกห้าเจ็ดสี่ล่างออกแปดหกส่วนฮานอยปกติบนออกเจ็ดแปดเจ็ด โอ้ขอโทษหลายๆเจ็ดแปดศูนย์นะคะล่างออกหนึ่งสามค่ะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกสองเก้าเก้าล่างออกศูนย์แปดนะคะ เอฟ ซี นะเบิงเจ้าแรกเมื่อวานนี้ สุดใจพารวยให้มาวิ่งลูดบนล่างเก้าตัวเดียวเก้ามานะคะ เอฟ ซี เก้ามาฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเพราะว่าเลขออกเบิ่นนะคะเนาะบ่เข้าค่ะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคให้วิ่งลูดเจ็ดกับแปด เจ็ดก็มาแปดก็มานะคะ จับคู่ให้เข้าชุดเน้นนะคะสี่เจ็ดตรงๆนอยพิเศษบนนะคะ เอฟ ซี เนาะเพิ่นว่าเล่นได้แล้วให้หยุดนะคะ ถ้าเล่นบ่ได้ก็สู้ต่อค่ะเนาะเพิ่นว่าเนาะ อ่ะ มาต่อของพ่อเกรียง เมื่อวานนี้ให้วิ่งลูดเด่นมาสามตัวหกเจ็ดแปดมาทั้งสามตัวเลยเนาะแต่ว่าจับคู่ให้เข้าชุดรองนะคะก็คือแปดศูนย์ นอยปกติบนตรงๆและศูนย์แปดล่างของนอย วี ไอ พี เข้าสองฮานอยเนาะแต่ว่าเข้าชุดรองนะคะ แล้วก็แม่ลิ้วพารวยให้มาวิ่งลูดสามกับห้า สามมาเนาะจับคู่ให้เข้าชุดเน้นค่ะสามหนึ่งหรือว่าหนึ่งสามล่างของนอยปกตินั่นเองนะคะ แอดอ้อยพารวยให้วิ่งลูดสี่กับแปดเด่นสี่รองแปดมาทั้งตัวเด่นและตัวรองเนาะวิ่งลูดค่ะจับคู่ให้เข้าแตกสามฮานอยเลยเนาะก็คือแปดหกตรงๆล่างของนอยพิเศษเนาะแล้วก็แปดศูนย์ตรงๆบนของนอยอ่า ปกติหรือว่าศูนย์แปดตัวกลับล่างของนอย วี ไอ พี นั่นเองเนาะแตกสามฮานอยค่ะ ของแอดอ้อยพารวยนะคะวันนี้รวยกันต่อค่ะ ส่วนตาปากน้ำโพวิ่งลูดบนล่างแปดกับหนึ่งมาทั้งสองตัวหนึ่งก็มาแปดก็มาเนาะจับคู่ให้เข้าค่ะนี่ค่ะ แปดหกตรงๆล่างของนอยปกติเออของนอยพิเศษเนาะแล้วก็หนึ่งสาม ตรงๆล่างของนอยปกติเข้าสองฮานอยนะคะของตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนฮานอยแยกค่ะฮานอยแยก ของเขาฝากมาเนาะทำผลงานวิ่งลูดมาทั้งสองฮานอยเนาะมาทั้งสองตัวทั้งสองฮานอยเลยจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยนะคะก็คือหนึ่งสามตรงตรงล่างของนอยปกตินะคะฮานอยแยกเขาฝากมาค่ะ ส่วนตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ก็ ฮานอยแยกทำผลงานวิ่งลูดเข้าสองฮานอยนะคะก็คือฮานอยปกติและ วี ไอ พี จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือสามหนึ่งตัวกลับล่างของนอยปกตินะคะ เอฟ ซี เพิ่นให้มาสามหนึ่งเลขออกหนึ่งสามเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ ได้แล้วเนาะผลงานเมื่อวานนี้มาเอาตัวเลขของมือนี้กันเลยค่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด กันต่อเลยเนาะ อาจารย์ต้อยน้ำโชคให้วิ่งลูดบนล่างสองกับสามค่ะวันนี้จับคู่ชุดเน้นสองแปดแปดสอง สามแปดแปดสามเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้าและสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะห้าคู่กับให้ด้วยนะคะของอาจารย์ต้อยน้ำโชคมือนี้ค่ะ ส่วนเลขวินค่ะมีสองสามสี่แปดเก้าศูนย์เนาะค่ะ เลขวินค่ะก็มีหกตัวนะคะวันนี้ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยนะคะ ชุดเน้นค่ะ ส่วนตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งสองตัวเลยเนาะ ตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าหนึ่งฮานอย ส่วนวันนี้วิ่งลูดสองกับสาม จับคู่ที่ แปดสองสองแปดแปดสามสามแปดเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้าและสี่ศูนย์ศูนย์สี่เลขวินมีสองสามสี่แปดเก้าศูนย์นะคะ เอฟ ซี ไม่เสียงดังลูกปิดให้แม่ ไม่ได้ แม่ทำงานอยู่ โอเค ปิดไว้ก่อน คำแพงแกงส้มป่วนอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี ทำงานเมื่อไหร่ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แอดอ้อยพารวยเนาะ ให้มาฮานอยรวมวันนี้วิ่งลูดแปดกับสามเลขวินมีแปดสามศูนย์สี่สองหนึ่งนะคะ จับคู่ให้มีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดห้า สามศูนย์สามสี่สามแปดและสามเก้าเน้นให้ห้าคู่เหมือนเดิมเนาะก็มีแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดสองสามสี่และสามแปดส่วนชุดสามตัวบนมีสามคู่ค่ะศูนย์แปดสามและห้าแปดหรือห้าสี่สามแปดสามเก้านะคะของแอดอ้อยพารวยด้วยจ้ะ เมื่อวานนี้แตกสามฮานอยเลยเนาะแตกเมื่อวันก่อนก็แตกสามฮานอยเหมือนกันเนาะ วัน สองสามวันแล้วเนาะที่ฮานอยของแอดอ้อยพารวยแตกบนแตกล่างเออแมนค่ะ แตกบนแตกล่างหนึ่งฮานอยเนาะแล้วก็แตกทั้งสามฮานอยด้วย สามสี่วันแล้วเนาะ วันนี้เป็นวันที่สี่สามวันวันนี้เป็นวันที่สี่นะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ วิ่งลูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะเมื่อวานนี้อ่ามื้อนี้ก็ให้มาแปดกับสามชุดเน้นมีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองสามสี่สามแปดนะคะห้าคู่ค่ะ อ่ะ
อันนี้อยู่อันนี้อยู่
โอ้ยจักเป้าอีหยังละ คำแพงแกงส้มเนาะ
แม่
วุ่นวาย
อันนี้อยู่นี่
เออยุงจะกัดหน้านั่นแหละดื้อนะ
แม่คัน
แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ได้แล้วเดี๋ยวไปเพ่นภาพไปโตเนาะยังมีอีกหลายสำนักค่ะ มามาต่อของพ่อเกลียง พ่อเกลียงให้วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเนาะกับสองค่ะงวดนี้วันนี้เด่นศูนย์กับหนึ่งกับสองค่ะจับคู่ให้ชุดเน้นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า แล้วก็ลองมาสองเจ็ดสองแปดและสองเก้านะคะ นะคะ
ใครใครก็ไม่รักหนู ต้องมาเล่นของพ่อนะอย่าเลยนะ เล่นไม่ต้องมาหานะ
บ่กวนแม่ก็ไปกวนพ่อเงิดหลายค่ะคำแพงแกงส้มเนาะโอ้ยแต่ละมื้อนี่หัวป่วนหัวปั่นป่วนนำคำแพง
พ่อมาทำงานแม่ทำงานเนาะต้องให้แม่หยุดงานพ่อทำงาน
คุณอาพ่อเพิ่นว่าแม่ก็ทำงานพ่อก็ทำงานให้แม่หยุดงานมาเนี่ยเบิ่งดูค่ะ เอฟ ซี ฟังคำพี่ปาดเว้าดู โอ้ย ก็อยากหาเงินซอยกันนี่ล่ะเนาะเพราะว่ามันภาระหลายทางหลายแยกหลายแก่ จากประเทศไทยจากประเทศลาวนะคะใช้เงินนำกันเบิด <laughs> เนาะมันก็ต้องได้หาซอยกันแหล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ให้ผู้เดียวหามันก็บ่ไหวล่ะ เก็บเล็กผสมน้อยเนาะอ่ะ พ่อเกลียงเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยวิ่งลูดเด่นสามตัวก็มาทั้งสามตัวส่วนวันนี้เด่นศูนย์หนึ่งสอง ชุดเน้นศูนย์หนึ่งเอ่อศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าชุดรองสองเจ็ดสองแปดและสองเก้านะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสววิ่งลูดบนล่างเก้ากับหกจับคู่เก้าสาม เก้าแปด เก้าสี่ เก้าห้า หกสาม หกสี่ หกห้า หกเก้า และหกแปดนะคะวันนี้เปิดตัวมื้อแรกนะคะขอให้เฮงๆปังๆนะคะฮานอยรวมของอาจารย์ไสวค่ะเป็นหยาดเวลาเฮ็ดมาส่งมาให้เนาะ วันนี้ขอให้แตกตามความตั้งใจของอาจารย์ไสวที่ได้เพิ่นเฮ็ดสูตรส่งมาให้นะคะเนาะ อ่ะ วิ่งลูดบนล่างเก้ากับหกค่ะอาจารย์ไสววันนี้เนาะ เก้าสาม เก้าแปด เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็หกสาม หกสี่ หกห้า หกเก้า และหกแปดนะคะ เอฟ ซี อ่ะแคปหน้าจอค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้อาจารย์ไสวส่งมาให้มือแรกนะคะ มือแรกแหกมานขอให้แตกบนแตกล่างทั้งสามฮานอยจ้าเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอได้แล้วแม่เพนจะไปต่อเด้อจ้ะ หลังจากจบคลิปฮานอยเนาะแม่เพนก็จะมาสรุปเอาลาวพัฒนา สำนักที่เหลือให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะที่ยังบ่ได้ลงคลิปให้ส่วนของเซียนอื่นๆแม่เพนได้ลงคลิปให้เมื่อวานนี้ไปหาสำนักเนาะค่ะ เอฟ ซี ลาวพัฒนาค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างหกกับเก้านะคะจับคู่หก สอง หก สาม หก หกและหก เก้า เก้า สอง เก้า สาม เก้า แปดและเก้า เก้านะคะเพิ่นบอกเน้นมาว่า นอยฮานอยปกติให้ลูดเก้าไปเลยเนาะส่วนฮานอย วี ไอ พี ก็ให้ลูดศูนย์ไปเลยเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเขียนเน้นมาบอกค่ะเนาะ ไอ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาสายวิ่งสายลูดก็พิจารณากันเอานะคะ ตัวเลขทุกตัวเนาะให้มาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ เอฟ ซี เนาะอ่าพิจารณากันดีๆก่อนจะเสี่ยงซื้อนะคะ นี่ค่ะส่วนเมื่อวานนี้ของตาเนาะให้วิ่งลูดมาแปดกับหนึ่งเนาะมาทั้งสองตัวจับคู่ให้เข้าสองฮานอยนะคะก็คือฮานอยพิเศษแปดหกตรงๆแล้วก็ฮานอยปกติหนึ่งสามตรงๆนะคะเข้าสองฮานอยนะคะ เอฟ ซี แล้วก็มาต่อที่ของสุดใจพารวยวันนี้มาแล้วหกเม็ดเดียวค่ะลาวเออลาวว่าสัตว์ฮานอยรวมเนาะสองแนวทางนี้จะเว้าสลับกันไปอยู่นี่ล่ะเนาะ หกเม็ดเดียววันนี้ค่ะฮานอยรวมหกสามหกสองหกเจ็ด สี่เจ็ดสี่เก้าและสี่ศูนย์เนาะมีหกคู่เหมือนเดิมของสุดใจพารวยนะคะ นี่ค่ะส่วน อ่า เมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดเก้าตัวเดียวแต่ว่าวิ่งลูดเข้าอยู่นะคะจับคู่โบเข่าส่วนมือนี้หกเม็ดเดียวจับคู่หกสามหกสองหกเจ็ด สี่เจ็ดสี่เก้าและสี่ศูนย์เนาะอ่ะ ได้แล้วก็มาแคปหน้าจอเอาของ สุดใจพารวยนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ตาปากน้ำโพกันเด้อเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะอย่าลืมเพิ่นบอกเพิ่นเน้นมาบอกว่าน้อยปกติให้รูดเก้าไปเลยถ้าถ้าผู้ใดมักวิ่งมักรูดนะคะ น้อย วี ไอ พี ให้รูดศูนย์เนาะเพิ่นว่าโอเค ตามนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะพาไปต่อฮานอยแยกเนาะฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะของสองสำนักค่ะ ไปต่อเด้อจ้า มาต่อกันที่ เขาฝากมาฮานอยแยกวันนี้เนาะให้นอยพิเศษรูดหกกับเจ็ดจับคู่ที่หกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็ชุดสามตัวบนหกเจ็ดห้าและหกเอ่อและเจ็ดหกสี่ส่วนฮานอยปกติให้รูดเก้ากับศูนย์จับคู่ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งชุดสามตัวบนเก้าศูนย์หนึ่งและศูนย์เก้าศูนย์เนาะส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่ศูนย์กับหนึ่งจับคู่ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ชุดสามตัวบนคำเพลงแกงส้มนี่ตั้งปวนอีหลีเด้ ให้มา <laughs> วิ่งลูดเอออัน สามตัวบนมีศูนย์หนึ่งเก้าและหนึ่งศูนย์แปดนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ เขาฝากมาทำผลงานออกมาได้สองฮานอยฮานอยพิเศษและฮานอยปกติเนาะวิ่งรูดมาทั้งสองตัวทั้งสองฮานอยเลยเนาะส่วนจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือหนึ่งสามตรงๆนอยปกตินะคะ ส่วนวันนี้ก็ได้แล้วไปต่อค่ะ อ่ะเฮาก็มาต่อของตาปากน้ำโพกันเลย วันนี้ตาให้วิ่งลูดฮานอยพิเศษเก้ากับสองเนาะจับคู่ที่เก้าหก เก้าเก้า สองหกและสองเก้าชุดสามตัวบนเก้าสองเก้าและสองเก้าหกเด้อจ้าเนาะส่วนฮานอยปกติก็ลูดหกกับเก้าเช่นกันจับคู่หกหก หกเก้า เก้าหกและเก้าเก้านะคะ เอฟ ซี อย่าลืมเอา ชุดสามตัวกับอยู่ในนี้หมดแล้วเนาะหกเก้าเก้าและเก้าหกหกนั่นเองนะคะ เอฟ ซี ส่วนฮานอย วี ไอ พี รูดศูนย์กับสามจับคู่ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามห้า สามแปดชุดสามตัวบนศูนย์สามแปดและสามศูนย์ห้านะคะ เอฟ ซี อ่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาก็ให้ มา ทำผลงานเข้าสองฮานอยก็คือฮานอยปกติและ วี ไอ พี เนาะจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือ สามหนึ่งออกตัวกลับเนาะค่ะเลขออกหนึ่งสามนะคะ ล่างของนอยปกติเด้อจ้ะส่วนวันนี้ก็มาแคปหน้าจอพร้อมกันเลย ฮานอยแยกเขาฝากมาและตาปากน้ำโพสำหรับคนทุนน้อยเนาะอ่ะเบิ่งเอาพิจารณาเอาตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเด้อจ้ะ อ่ะปิดท้ายด้วยคำอวยพรขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ